ขณะนี้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้นเดินทางมาถึงที่ค่ายสิรินธรในจังหวัดปัตตานีแล้วนะคะโดยอยู่ระหว่างการพบปะกับแม่ทัพภาคที่4คนใหม่ค่ะหลังจากนี้ก็จะมีการพูดคุยนะคะแล้วก็ประชุมร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องขณะที่ในช่วงเช้าค่ะเจ้าหน้าที่นั้นได้เข้าเคลียร์พื้นที่ระเบิด8จุดในจังหวัดยะลาค่ะ เจ้าหน้าที่ยังคงกันพื้นที่และเข้าตรวจสอบอย่างละเอียดรอบสวนขวัญเมืองสวนสาธารณะในเขตเทศบาลเมืองยะลานะคะหลังจากเมื่อคืนที่ผ่านมาเกิดเสียงดังคล้ายระเบิด8ครั้งในเวลาไล่เลี่ยกันเริ่มตั้งแต่ลูกแรกที่เกิดขึ้นในเวลาประมาณ 20 นาฬิกาเศษค่ะแต่ว่าเนื่องจากพื้นที่สวนสาธารณะเป็นที่กว้างและมืดนะคะเจ้าหน้าที่จึงไม่มั่นใจว่าจะมีระเบิดซุกซ่อนไว้อีกหรือไม่จึงเข้าตรวจสอบในช่วงเช้าค่ะ ขณะที่พลโทนรทิพย์โพยนอกแม่ทัพภาคที่4คนใหม่ได้ลงพื้นที่เมื่อคืนที่ผ่านมาและรับฟังรายงานจากหน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะคะโดยเน้นย้ำให้ทุกภาคส่วนนั้นดูแลความปลอดภัยของประชาชนเต็มกำลังค่ะ เหตุก่อกวน 8 จุดครั้งนี้เป็นเหตุรุนแรงที่เกิดขึ้นต่อเนื่องในจังหวัดยะลาหลังก่อนหน้านี้เกิดเหตุไปบอม3ลูกที่ศูนย์เยาวชนเทศบาลนครยะลาซึ่งเป็นสถานที่จัดงานประเพณีชักพระนะคะและเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นคืนแรกของการจัดงานทำให้กำลังของเจ้าหน้าที่ส่วนใหญ่ได้เข้าไปประจำการเพื่อดูแลพื้นที่รอบงานเนื่องจากมีคนเข้าร่วมงานจำนวนมากนะคะก่อนจะเกิดเสียงดังคล้ายระเบิดอีก8ครั้งในสวนขวัญเมืองที่อยู่ห่างออกมาไม่ไกลนัก
จุดเดียวเลยเหรอคะ
ขณะที่ในวันนี้พลเอกณัฐพลนาคพานิช
มันจุดเดียวหรือมันกระจาย
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมได้ลงพื้นที่ที่ค่ายสิรินธรจังหวัดปัตตานีเพื่อพบปะกับแม่ทัพภาคที่4และรับฟังการบรรยายสรุปแนวคิดการปฏิบัติงานของกรมน.ภาค 4ส่วนหน้าและจะเดินทางไปเยี่ยมกำลังพลที่ได้รับบาดเจ็บจากการปฏิบัติหน้าที่เหตุปล้นร้านทองกลางห้างในอำเภอสุไหงโกลกจังหวัดนราธิวาสที่ยังนอนรักษาตัวที่โรงพยาบาลสงขลานครินทร์จังหวัดสงขลาค่ะ ขณะนี้ในส่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนั้นยังอยู่ระหว่างการพบปะแม่ทัพภาคที่4นะคะแน่นอนหลังจากนี้สิ่งที่จะต้องติดตามก็คือแผนหรือว่าการจะมีการปรับยุทธศาสตร์ในการดูแลพื้นที่หรือไม่หลังจากในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานั้นเกิดเหตุความไม่สงบอย่างต่อเนื่องค่ะนี่คือบรรยากาศจาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้ค่ะ